วันนี้ผมมีกระบะหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เอามารีวิวให้ท่านดูท่านชมก่อนนะครับก็ขอบอกเลยว่า รถคันนี้มีความพิเศษของเขานั่นก็คือ หนึ่งวิ่งน้อยสองมือเดียวนะครับสามเดิมทั้งคัน นะครับและสี่ราคาไม่แพงนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ กรอบโครเมียมนะครับตามสไตล์ของ วีโว่นะครับผม เรามาดูรอบคันกันนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจก็ที่เบอร์ที่ชื่อได้เลยนะครับหรือ inbox เข้ามานะครับ ต่อมาเป็นล้อนะครับ คันนี้นะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผม ขนาดยางนะครับรหัสสองห้าห้าทับห้า อาร์ แปด นะครับ เราแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วนะครับ และเราก็ยังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนให้อีกหนึ่งปีนะครับ แถมเรายังมีรับประกัน หลังการขายนะครับกล่องเครื่องเกียร์นะครับหกปีเลยทีเดียวนะครับหรือหกหมื่นโล และที่สำคัญนะครับออกรถกับเรานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะครับ อ่ะ มาไปดูอีกด้านใน เอาละครับต่อมานะครับเราดูห้องเครื่องกันนะครับนะครับเครื่องนิ่งๆนะฮะ อ่ะอย่าช้านะครับคันนี้นะครับเขาบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะผ่อนแปดสิบสี่งวดก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณได้ไปแล้ว ใช้ยันลูกบวชเลยนะครับ